สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกชาวราศีพิจิกสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ทั้งสองเลยนะครับ เป็นในช่วงของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ คลิปนี้จะทำให้ความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของการพยากรณ์ เราจะใช้โหราศาสตร์ไทยกับไพ่พยากรณ์นะครับในการเดินดวงดาวอ๋อแล้วอย่าลืม ใครที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับข้างล่างให้แล้วนะครับ อิทธิพลของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกดาวประจำตัวของคุณนะครับก็คือดาวอังคารตอนนี้ดาวอังคารนะครับได้โคจรอยู่ที่ราศี เมษเป็นภพ อรินะครับก็คือเป็นเกษตร คำว่าเป็นเกษตรในราศีอริหมายความว่าคุณอาจจะต้องบุกบาฝ่าฟันหรือเป็นในลักษณะของการที่มีปัญหาแต่สามารถคลี่คลายไปได้ด้วยดีหรือต้านรับกับอุปสรรคปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะครับอะไรทำนองนี้แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของการเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไปอาจจะเป็นตัวคุณนั่นแหละที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นอาจจะมีปัญหาได้นะครับแต่ว่าคุณก็สามารถแก้ไขได้ตัวคุณเองได้เหมือนกัน เพราะว่าอิทธิพลของดาวประจำตัวนั้นเป็นเกษตรด้วยนะครับแล้วก็เป็นภพอริด้วยก็คือเป็นเกษตรหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถต้านรับกับ ความพังทลายกับความรักความสัมพันธ์ได้เหมือนกัน อิทธิพลของดาวแห่งความรักของโหราศาสตร์ไทยก็คือดาวศุกร์ได้โคจรไป อยู่ที่เรือนสหัชชะเป็นตำแหน่งเรียกว่าโยก โยกหน้าแห่งลัคนานะครับก็เลยทำให้ได้ตำแหน่งเป็นประทุมเกณฑ์ทำให้ความรักความสุขความหวังของคุณนั้นสามารถคลี่คลายไปได้ด้วยดีมีเสน่ห์มีเมตตามีมหานิยมสามารถมีคนเข้าหาตัวคุณมากขึ้นด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่เท่ากับลัคนาของตัวคุณนั้นก็ได้เลื่อนออกไปที่ราศี ที่ราศีธนูนะครับเป็นเกษตรอยู่ในเรือนการเงินก็ถือว่าดีมากเลยนะครับก็สามารถที่จะเป็นสิ่ง ที่ดีนะครับเป็นฟ้าใหม่ของชาวราศี พิจิกลัคนาพิจิกได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่พยากรณ์ในช่วงของเดือนนี้กันไพ่ Main Energy หลักของตัวคุณนั้นได้ Seven of Pentacles นะครับ Seven of Pentacles คือเจ็ดเหรียญเจ็ดเหรียญหมายถึงการเฝ้าดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีการงอกงามความเจริญที่ดีนะครับออกดอกออกผลออกผลิดอกออกผลที่มันมีในเรื่องของความรักที่หวานชื่นมากขึ้นมีความรักที่เหมือนกับกำลังจะมีทิศทางไปในทิศทางที่ดีขึ้นไพ่ตัวตนสำคัญมากนะครับคือมันบ่งบอกมันบ่งบอกว่าตัวคุณนั้นกำลังจะมีทิศทางที่ดีนะครับและไพ่สรุปคือ หก ไม้ แต่เดี๋ยวจะพูดทีหลังนะครับ แปลว่าชาวราศีพิจิกกำลังมีทิศทางในความรักของเดือนนี้เป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ ก็อาจจะให้คุณค่อยๆนะครับ ประคับประคองดูแลในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ในเรื่องของความรักของคุณให้ดีนะครับ อืม ถึงว่าเจ็ดเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของการเงิน แต่ถ้าการเงิน แปลในรูปแบบของความรักก็หมายความว่าพยายามเก็บเกี่ยวความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไว้ เพื่อที่คุณจะได้เป็นกำลังใจที่ดีต่อ ในการเดินความรักไปข้างหน้านะครับ มีอุปสรรคปัญหาใดมันมีโอกาสที่เราจะสามารถ เข้มแข็งต้านรับกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ เหมือนกับว่าเราปลูกต้นรักเราก็ค่อยๆดูแลพรวนดินพรวนน้ำดูแลเอาใจใส่ สุดท้ายมันก็ออกดอกออกผลออกเกลี่ยนออกมา เราก็สามารถเก็บกินได้ก็คือการบริบูรณ์ในเรื่องของความรัก ก็คือหมายความว่ามีความรักที่หวานชื่นนะครับ แล้วก็มีผลประโยชน์ที่เราได้ในเรื่องของความรักที่ดีกลับคืนมานั่นเองนะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะครับ อาจจะมีไพ่เสียขึ้นมาประมาณ สาม ใบนะครับ ก็คือไพ่ Three of Swords The High Priestess แล้วก็ Two of Pentacles สาม ใบนี้นะครับ ขอสรุปให้ฟังแบบ สั้นๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นไพ่ที่ดีนะ สามใบนี้เป็นไพ่ที่มันบ่งบอกว่า ไม่ดีเลยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ เพราะ มันอาจจะเป็นลักษณะของอดีตที่ผ่านมา หรือใครที่เจอในปัจจุบันก็อาจจะมีการที่จะถูกปลดปล่อยพันธนาการเหล่านี้ได้นะครับ สองเหรียญก่อน สองเหรียญหมายถึงการที่ คู่ครองคนรักของคุณอาจจะไปไปมามาหรือตัวคุณเองก็ได้ที่ไปไปมามา มันอาจจะเป็นคู่ครองคนรักของคุณหรือคุณก็ได้นะครับ ที่ทำตัวอะไรที่เหมือนกับว่าสลับรางไปสลับรางมาทำอะไรไม่ชัดเจนเลยนะครับ ยังต้องเลี้ยงเหรียญยังต้อง balance เหรียญอยู่ หรือว่าต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่ายังต้องแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำให้มันเท่ากันอยู่เลยนะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่ตรงกัน ยังปรับไม่ได้ ยังจูนไม่ติด หรือบางคนก็ ยังไม่สามารถที่จะโฟกัสกับ ใครได้เลยนะครับ มันอาจจะเป็นลักษณะของการที่ตัวคุณเองอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณนั้นเลือกคนไม่ได้ว่าคุณจะเลือกระหว่างซ้ายหรือขวาดีนะครับ คนเก่าหรือคนใหม่ดี หรือยังแปลว่าคุณจะยังเลือกเขาไว้ไม่อยู่หรือเปล่า หรือคุณจะเดินหน้า move on ไปข้างหน้าดี อันเนี้ยคุณก็ยังเลือกไม่ได้ นี่คือสภาวะสองเหรียญนะครับ ส่วนในสภาวะละว่าของ สามดาบ สามดาบคือ ไม่ต้องแปลงยากเลยนะครับ ก็คือการอกหักนั่นเอง ก็หมายความว่าการแอบชอบ การแอบรัก การถูกหักหลัง การถูกไม่ชัดเจนต่อ ความรักความสัมพันธ์ เพราะมี The High Priestess มาบอกว่า เอ่อมีอิทธิพลของความมืดครอบงำของความรักความสัมพันธ์ของคุณที่ถูกแทรกแซงนะครับ ความรักเนี่ยเป็นความรักที่ฉาบฉวย เป็นความรักที่ไม่ได้มั่นคงถาวร ถ้าในความรักของตัวคุณได้ The High Priestess หมายความว่า คุณนั้นอาจจะไปเป็นมือที่สาม นะครับ แล้วคุณก็เจ็บเอง เพราะคุณเป็นมือที่สามเนาะ คือแทรกแซง หรืออาจจะแปลว่าถ้าคู่ของคนรักเป็นมือที่สาม เอาไปมีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงกับคน กับคนรัก มันก็เจ็บเหมือนกัน ดังนั้นไม่ว่ายังไงก็ยังเจ็บเนาะ คืออันนี้อาจจะพูดเรื่องเรื่องที่มันเสียแต่ตามจริงมันดีแล้วแหละ แต่อันนี้คือหมายความว่าเมื่อในอดีตหรือในปัจจุบันที่กำลังเจอ แต่สุดท้ายนะครับ คุณมีโอกาสที่จะ ทวงถามความยุติธรรม และมันก็สามารถตัดสินได้ นะครับ สามารถตัดสินได้แล้วก็ถูกปลดปล่อยพันธนาการเหล่านี้ ก็คือ judgment judgment ก็คือการปลดปล่อยพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างไปเป็นอิสระ แสดงว่าเดือนนี้คุณสามารถที่จะเห็นแสงสว่างได้ เพราะฟ้ามืดก็จริงแต่ มันเหมือนกับประมาณตีห้าที่กำลังจะเป็นหกโมงเช้า หกโมงเช้าได้รับแสงสว่างได้รับแสงอาทิตย์ มันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนั้นกลับมามีความรักความสุขความหวังที่สามารถเติมเต็มได้ เพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนำหน้าลัคนานะครับ และดาวเกตนั้นกลับมากลุ่มลัคนาคุณในช่วงของปลายเดือนได้เหมือนกัน ปลายเดือนมีนานะครับ ก็ถือว่ายังเป็นในลาภผลสิ่งที่ดีได้นะครับ อิทธิพลดาวศุกร์นั้นไปอยู่เป็นโยกหน้าแห่งลัคนาเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นปฐมเกณฑ์นะครับ ก็คือเกณฑ์เนื้อหอมเกณฑ์ที่ดีมี สุขสามเจริญรักนะครับ ก็หมายความว่ามีความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ชัดเจน ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกทำอะไรเบื้องหลัง ทุกสิ่งทุกอย่างมีสามารถแก้ไขปัญหาไปได้ มือที่สามก็จะค่อยๆล่าแล้วก็ถอยไปนะครับ หรือเขาอาจจะมีการเลิกกันก็ได้เหมือนกัน นะครับ ก็จะทำให้ความรักความสุขของคุณนั้นกลับมาเป็นความรักที่ดีต่อกัน ก็คือมีไพ่ Wheel of Fortune เกิดขึ้นนะครับ เพราะคุณถูกปลดปล่อยไง ไพ่ก็เลยมีความรักความสุขความหวังที่สามารถ ปลดปล่อยพันธนาการก็คือ Justice แล้วก็ Judgment นะครับ แล้วก็มา Wheel of Fortune ก็คือหมายถึงวงล้อแห่งการหมุนเวียนไป ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลับคืนมาดีเหมือนเดิมนะครับ ได้ความรักความสุขที่ดีเหมือนเดิม เพราะดาวศุกร์เป็นปฐมเกณฑ์ในช่วงของเดือนนี้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งฟ้าใหม่ที่ดีสำหรับชาวราศีพิจิกได้นะครับอืม อ่ะแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับมานะครับสำหรับคู่ครองคนรักใครที่รอคอยมีโอกาสที่จะถูกปลดปล่อย แล้วก็รอคอยนั้นมีอิสระในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กลับมาคืนดีกัน หรือกลับมามีชัยชนะต่อกันนะครับ ก็คือมี Six of Wands เกิดขึ้น Six of Wands นั้นนะครับ หมายความว่าคุณจะได้ความรักความสุขความหวังที่เป็นไปได้ด้วยดี และก็สามารถชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ สามารถชนะด้วยการเอาชนะใจเขาได้ หรือการ เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างจะนำมาซึ่งชัยชนะ ใบนี้คือการเปลี่ยนแปลงนะครับใบนี้คือการสิ้นสุดการรอคอยก็จะได้ความรักที่ดี คือใบหกไม้หมายถึงการได้รับชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมครับสิงโตมีช่อมะกอกมีผู้ชายที่จับลูกแก้วหมายความว่ามีความเป็นอมตะหรือความที่จะชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วย ตัวคุณเองนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็มีความมั่นคงความเข้มแข็งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็คือหนึ่ง หนึ่งเหรียญนะ หนึ่งเหรียญนะนะครับคือจากสองเหรียญนะที่ไม่มั่นคงที่เลี้ยงเหรียญกันนะในในปัจจุบันหรือในอดีต อนาคตจะได้หนึ่งเหรียญก็คือ การมีเหรียญที่ดีนะครับเพราะดาวศุกร์เป็นปฐมเกณฑ์เนาะก็จะได้ความรักความมั่นคงในเรื่องของ ความดีงามของดาวแห่งความรักนั่นแหละ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความรักที่ดีต่อกันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกันและก็มีความรักที่ยั่งยืนมั่นคงมากขึ้นนะครับหรือใบเนี้ยก็จะมั่นคงมากขึ้นด้วยก็คือ เจ็ดเหรียญค่อยๆมั่นคงสุดท้ายก็มั่นคงเป็นหนึ่งเหรียญก็คือ ความรักที่ดีความรักที่มั่นคงและก็มีการเติมเต็มการถ่ายเทความรักให้แก่กันและกันหมายความว่าเขารักคุณคุณรักเขานะครับใบนี้เนาะก็จะมีพูดแห่ง ความรักมาอวยพรในวันเพ็ญนั่นเองก็หมายความว่าคุณจะได้ความรักที่ฟูลนะครับเต็มที่เลยสองถ้วยเนาะก็คือจริงๆมันก็เหมือนถึงความรักที่ดีต่อกันแล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมได้ใครที่ไม่มีความรัก นะครับในช่วงของ เดือนที่ผ่านมาก็จะสามารถมีความรักที่ดีส่วนใครที่ยังไม่มีคู่นะครับหมายความว่าคุณต้องดูให้ดีก่อนระวังมีรักซ้อนเข้ามาเนาะคือมันมีรักคุณมีเสน่ห์นะในช่วงเดือนนี้เพราะดาวศุกร์เป็นปฐมเกณฑ์เนาะคุณก็จะมีเสน่ห์มีคนเข้าหาโดยเฉพาะคนที่มาจากความมืดอืมถามว่าเป็นเฉพาะผู้หญิงหรือเปล่าผู้ชายก็เป็นนะครับหมายถึงว่าผู้หญิงก็จะมีผู้ชายในมุมมืดเข้ามาผู้ชายก็จะมีผู้หญิงในมุมมืดเข้ามาอะไรทำนองเนี้ยก็จะทำให้ความรักมันเป็นรักสามเศร้าดังนั้นคุณควรที่จะใช้เวลาในการตรึกตรองไตร่ตรองก่อน justice นะครับ justice เนี่ยหมายถึงการไตร่ตรองการตรึกตรองการใช้ ความคิดริรอบแล้วก็ในเรื่องของการดูก่อนนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเคไหมทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้า เข้าไปในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือมันมันมีอะไรที่มันแบบว่าจังหวะโอกาสพร้อมหรือยังถึงแม้จะลัคนาพิจิกราศีพิจิกแต่ทุกคนไม่ได้มีดาวตั้งรับที่ดีในดวงชะตาหรือบางคนอาจจะมีคู่ศัตรูลอยอยู่ในเรือนของดาวเสาร์แล้วดาวศุกร์ไปทับมันก็อาจจะขัดแย้งกันก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกันก่อนแล้วค่อยดีภายหลังก็ได้ดังนั้นนะครับเราควรที่จะตรวจดวงชะตาแต่ใครไม่ตรวจดวงชะตาก็ พยายามปล่อยวางแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำไปทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้นะครับอืมแต่บางคนก็อาจจะแก้ไขไม่ได้อันนี้แล้วแต่ดวงชะตาด้วยนะครับเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่าโดยรวมของชาวราศีพิจิกมันดีแล้วมันมันโอเคแล้วนะครับอืมคือก็ตอบได้เลยว่าค่อนข้างดีมากเลยสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับความรักเป็นปฐมเกณฑ์เนาะและเป็นดาวแห่งความรักของตัวคุณเป็นคู่ครองด้วยอ่ะแล้วก็เป็นดาวแห่งความรักของทางโหราศาสตร์ไทยด้วยคือดีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับอืม แต่ว่าเราก็ระวังความขัดแย้งนิดนึงนะครับเพราะยังไงดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยที่ไปเจอกันในราศีธนูในช่วงของวันที่สามมีนาคมอาจจะต้องมีปากเสียงกันมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนะครับหรือมีการปรับทัศนคติความเข้าใจกันแล้วจะดีภายหลังมันจะไม่ได้ดีในช่วงของประมาณต้นเดือนหรอกนะครับมันจะดีประมาณกลางๆและปลายๆเดือนหนุนนะครับก็ยังไงอดทนรอนิดนึงเนาะกว่าผลของการรอคอยนั้นจะมีผลมันถึงจะต้องใช้เวลาอย่างที่บอกว่าคุณต้องรอ อ่า ความรักนั้นออกดอกออกผลก่อนนะครับคุณถึงจะได้ความรักความมั่นคงที่ดีต่อกันมีความรักที่มั่นคงต่อกันรักที่ดีต่อกันรักที่ยั่งยืนนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ